การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่นะครับได้ร่วมกับสมาคมมัคคุเทศก์อาชีพจังหวัดสงขลาได้มีการจัดกิจกรรมทัศนศึกษาเนื่องในวันเด็กแห่งชาติให้กับนักเรียนด้อยโอกาสโรงเรียนบ้านดินลานอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลาครับ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่ได้ร่วมกับสมาคมมัคคุเทศก์อาชีพจังหวัดสงขลาได้มีการจัดกิจกรรมทัศนศึกษาเนื่องในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ให้กับนักเรียนด้อยโอกาสนะครับในโรงเรียนบ้านดินลานอำเภอบางกล่ำจังหวัดสงขลา โดยมีนายพานุวรมิตรผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่ นางสาวจินตนาสุวรรณรัตน์ผู้ช่วยผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่นางสาวมันธนาภูธาภูธรักษ์นะครับผู้ช่วยผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่และนายกุลสุนทรวิจิตรนายกสมาคมมัคคุเทศก์อาชีพจังหวัดสงขลาได้ร่วมกันพาน้องๆเยาวชนกว่า ห้าสิบ คนเดินทางท่องเที่ยวตามแหล่งท่องเที่ยวในจังหวัดสงขลาด้วยครับ
เริ่มกันด้วยสถานที่แรกคุณผู้ชมค่ะไปที่พิพิธภัณฑ์ภาพวาดสามมิติหาดใหญ่ Magic Eyes ค่ะ พิพิธภัณฑ์แสดงภาพวาดลงบนฝาผนังและพื้นด้วยเทคนิคการวาดภาพสมัยใหม่ ที่ทำให้ภาพวาดออกมาเสมือนจริง ภาพมีมิติแล้วก็ลวงตาราวกับสามมิติกว่า เก้าสิบ ภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นโลกใต้ทะเล ห้องลวงตา โซนสัตว์ป่า มีโลกเหนือความจริง มีเมืองหิมะ โลกจินตนาการ แล้วก็มีห้องอียิปต์ด้วยนะคะ ซึ่งเด็กๆกลุ่มนี้รู้สึกตื่นตาตื่นเต้นสนุกสนานกับสิ่งแปลกใหม่ พร้อมกับมีการโพสท่าถ่ายภาพตนเองกับภาพวาดสามมิติค่ะ ซึ่งแตกต่างกับศิลปะแสดงภาพวาดโดยทั่วไป พร้อมกันนี้ยังได้ร่วมชมการแสดงมายากลเป็นชุดโชว์เปลี่ยนชุด มีโชว์ห่วงเปลี่ยนสี โชว์ไพ่ โชว์แม่เสือออกจากกรง กล่องโอริกามิ ซึ่งใช้มีดซามูไรเสียบเข้าไปภายในกล่องนะต้องบอกว่าสร้างความเร้าใจตื่นตาตื่นใจให้กับน้องๆ
อืม ครับ
ได้ตื่นเต้นอยู่ตลอดระยะเวลาของการโชว์มายากลค่ะ นอกจากนี้น้องๆก็ยังได้ร่วมเล่นเกมและอิ่มอร่อยกับไอศครีมและน้ำดื่มบริการฟรีด้วยค่ะ
ครับจากนั้นนะครับน้องๆเยาวชนกว่า ห้าสิบ คนเดินทางมาเที่ยวกันที่บริเวณสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่หาดใหญ่ไอซ์โดมเทศกาลโคมไฟน้ำแข็งปีที่ หก The Dreamland หาดใหญ่ไอซ์โดม หก นะครับโดยน้องๆก็จะได้พบกับประสบการณ์ใหม่ดินแดนในฝันพร้อมกับได้สัมผัสกับประติมากรรมน้ำแข็งในอุณหภูมิที่ติดลบ สิบห้า องศาเซลเซียสเมื่อน้องๆเยาวชนเปิดประตูบ้านเข้าไปด้านในก็พบกับเรื่องราวของสามโซนสุดพิเศษโดยโซนที่หนึ่งนะครับคือด้วยฝีมือการแกะสลักประติมากรรมน้ำแข็งภายใต้คอนเซปต์ตัวการ์ตูนจากวอลต์ดิสนีย์และรูปสัตว์ต่างๆโดยช่างนะครับที่มีฝีมือจากเมืองฮาร์บินสาธารณรัฐประชาชนจีน
ค่ะ
ส่วนโซนที่สองเป็นนักท่องเที่ยวก็จะได้สัมผัสความเย็นสบายแบบเมืองหิมะ และก็สนุกไปกับการสไลเดอร์รูปช้าง และเขาวงกตน้ำแข็ง ส่วนโซนที่สามเป็นโซนการจัดแสดงพันไม้เมืองหนาว หลากหลายสายพันธุ์กว่า สองร้อยห้าสิบ ชนิด ซึ่งก็เป็นที่แรกในภาคใต้ครับ
ไปกันแล้วสองที่ไปอีกจุดหนึ่งคุณผู้ชมคะไปที่บรรยากาศของสมิลาชีฟาร์มน้องๆเยาวชนโรงเรียนบ้านดินลานค่ะร่วมชมการแสดงจาก The Cowboys Premium Show ค่ะทำให้น้องๆเหล่านี้ได้สนุกสนานและตื่นเต้นไปกับการแสดงโชว์คาวบอยและก็โชว์สตันแมนซึ่งสามารถสร้างเสียงหัวเราะและรอยยิ้มให้กับน้องๆกลับบ้านไปอย่างมีความสุขนะคะอีกทั้งน้องๆยังได้ตื่นเต้นไปกับเอฟเฟกต์ระเบิดการควงกระบองไฟแล้วก็ยังได้รับความรู้ในเรื่องของชนเผ่าอินเดียแดงอีกด้วยและก่อนเดินทางกลับน้องๆยังได้ร่วมให้อาหารและชมเรียกว่าชมแกะภายในสมิลาชีฟาร์มอีกด้วยค่ะ
ของนายกสมาคมมัคคุเทศก์อาชีพจังหวัดสงขลานะครับชื่อคุณสุนทรวิจิตร ซึ่งที่จัดกิจกรรมวันนี้ก็นึกถึงเด็กเพราะแต่ก่อนก็เคยรับราชการครูนะครับก็ต้อง อขอขอบคุณท่านผอ.ภานุวรมิตรพร้อมทั้งผู้ช่วยทั้งสองท่านและก็เจ้าหน้าที่ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่ที่ได้เล็งเห็นความสำคัญของกิจกรรมในวันนี้อยากจะสร้างโอกาสให้กับเด็กบ้านนอกชนบท ที่ด้อยโอกาสได้เข้ามาทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ที่อยู่ในหาดใหญ่สงขลาบ้านเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณททท.และก็สมาคมมัคคุเทศก์และก็หน่วยงานที่เข้าร่วมโครงการทุกฝ่ายครับขอบคุณมากครับก็เราอยากให้เด็กได้ได้ มีความรู้คู่คุณธรรมและก็นำสู่อนาคตเหมือนกับคำขวัญของท่านนายกที่ให้ไว้อะเพราะฉะนั้นเด็ก เด็กบ้านนอกเนี่ยแทบจะไม่มีโอกาสตรงนี้นะครับก็เลยถือโอกาสวันนี้อยากให้เด็กได้รับรู้สิ่งใหม่ๆและก็จะได้เป็นคนดีในอนาคตข้างหน้าครับปีหน้าก็ต้องวางแผนกันอีกครั้งหนึ่งว่าเราอาจจะหมุนเวียนไปที่โรงเรียนซึ่งห่างไกลออกไปอีกสักนิดนึงเผื่อว่าจะได้ทำกิจกรรมเพื่อสังคมครับก็น่าจะมีครับเพราะผอ.ก็คิดว่าคงส่งเสริมกิจกรรมเหล่านี้เพราะเป็นสิ่งที่ดีและก็ให้โอกาสกับเด็กบ้านนอกครับ
ดีใจกับเด็ก และที่สำคัญก็คือต้องขอบคุณทางผอ.ภานุวรมิตรผอ.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานหาดใหญ่ นะครับและก็ท่านผู้ช่วย อีกสองท่านก็คือท่านผู้ช่วยจินตนาสุวรรณรัตน์และก็ท่านผู้ช่วยมันธนา <laughs> ท่านผู้ช่วยมันธนา ปูธรารักษ์ นะครับที่เป็นตัวจักรสำคัญในการผลักดันและที่ อดที่จะขอบคุณอีกไม่ได้เป็นผู้ประสานงานอย่างดีก็คือทางสมาคมมัคคุเทศก์อาชีพจังหวัดสงขลา โดยท่านอาจารย์กุลสุนทรวิจิตรนะครับซึ่งวันนี้เด็กๆของโรงเรียนบ้านดินลานได้รับโอกาสดีได้เยี่ยมชมในหลายที่ที่เรายังไม่เคยได้ไป และก็ดูสีหน้าแววตาเด็กแล้วก็คงจะมีความพอใจประทับใจอย่างมากนั่นก็ก็คงขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายที่กล่าวมานี้ที่ทำให้โรงเรียนบ้านดินลานได้มีโอกาสในวันนี้ครับ
ก็ได้รู้สึกดีใจมากที่ได้ออกมาในวันนี้ แล้วก็ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานหาดใหญ่ร่วมกับสมาคมมัคคุเทศก์อาชีพจังหวัดสงขลาและร่วมด้วยโรงเรียนบ้านดินลานเวียงราชอุทิศหนึ่ง ที่วันนี้เราก็ได้ทั้งความสนุกความตื่นเต้นพร้อมแต่ที่ดีใจที่สุดคือวันนี้คือ สิ่งที่เรามาในวันนี้คือเป็นสถานที่ที่เราไม่ได้เคยมาจึงรู้สึกตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็สิ่งที่มาคือมีความรู้มากค่ะ ในสถานที่ที่มานี้ โตขึ้นอยากเป็นคุณครูค่ะ อยากจะไปเที่ยวแบบต่างจังหวัดที่มีพิพิธภัณฑ์ เพื่อเราจะได้ศึกษาเรียนรู้ในที่นั่นค่ะ เพราะว่าเมื่อเราเรียนในห้องแล้ว มันก็จะได้ความรู้แบบไม่เต็มที่บางทีก็รู้สึกเบื่อบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าถ้าออกมาข้างนอกได้สู่โลกภายนอก มันก็มีสีสันมากขึ้น
ก็มีความสุขมากเลยค่ะ มีทั้งความสุข ความสนุกและได้ความรู้ไปพร้อมด้วยค่ะ คือตามความหมายนะคะ เด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันหน้าค่ะ ถ้าได้มาศึกษาข้างนอกก็จะได้ความรู้มากกว่าในห้องเรียนค่ะ ได้มาเจอประสบการณ์จริง
จริงๆแล้วที่นี่ก็ถือว่าเป็นที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่นะครับก็เด็กๆก็คงหลายๆคนยังไม่มีโอกาสได้มานะครับก็อาศัยวันเด็กซึ่งเราก่อนหน้านี้จริงๆแล้วก็ประชาสัมพันธ์ไปบ้างนะครับให้ให้ให้ทราบว่าที่นี่เราเที่ยวฟรีนะครับสำหรับเด็กๆนะครับแต่ถึงแม้ว่าไม่ใช่วันเด็กเด็กตัวเล็กเลยที่ส่วนสูงไม่เกินหนึ่งร้อยเซนนะครับเด็กอนุบาลนะครับเราให้ฟรีอยู่แล้วรวมถึงผู้สูงอายุที่เกินหกสิบปี ไม่ต้องรอวันพิเศษนะครับเราเรามีนโยบายให้เข้าชมฟรีนะครับแต่วันนี้ก็วันพิเศษเด็กก็เยอะนะครับเราก็ในในฐานะของ สถานประกอบการนะครับสมิลาแคมปิ้งแอนด์รีสอร์ทแล้วก็สมิลาชีฟฟาร์มเรามีทั้งโรงแรมนะครับแล้วก็มีทั้งฟาร์มแกะนะครับก็เด็กเที่ยวเยอะนะครับดีใจนะครับน้องๆทีมงานนะครับของสมิลาแคมปิ้งก็เตรียมต้อนรับนะครับแล้วก็มี ของแจกนะครับของขวัญทุกคนติดไม้ติดมือรับรองเด็กทุกคนที่เข้ามาวันนี้จะเป็นพันเลยนะครับก็มีของแจกทุกคนได้ของแจกฟรีนะครับของกินก็ฟรีนะครับก็มีผู้ใหญ่ที่ สนับสนุนเราหลายหลายหน่วยงานมาด้วยนะครับให้ให้ให้ของให้กับเด็กๆตอบแทนให้กับเด็กๆนะครับในวันเด็กปีนี้จริงๆแล้วของเรา เป็นแหล่งท่องเที่ยว สิ่งที่เด็กได้มาในวันนี้นะครับก็เป็นการสร้างความสุขนะครับก็อยากจะฝากให้เด็กว่า เราใช้ชีวิตนะครับในวัยเด็กนะครับได้อย่างมีความสุขนะครับและเราก็อยากให้เด็กใช้ความทรงจำช่วงเด็กๆนี่นะครับความสุขที่ได้รับ ไปเมื่อโตขึ้นมีโอกาสอะไรที่มอบกลับสู่สังคมได้อย่างที่เราเคยได้ตอนวัยเด็กๆนะครับเราก็ต่อต่อไปในรุ่นต่อๆไปนะครับว่าอยากให้เด็กรู้จักเสียสละแล้วก็มีอะไรที่จะทำให้สังคมให้กับ แผ่นดินให้กับชุมชนอะไรเนี้ยให้กับประเทศนะครับก็ฝากให้เด็กนึกถึงผลประโยชน์ส่วนรวมนะครับเหมือนวันนี้ที่เราทำเพื่อสังคมเหมือนกันนะครับก็ไม่ได้หวังอะไรนะครับอยากให้น้องๆได้สนุกกันนั่นเองนะครับได้มีความสุขครับ
ชอบจังกิจกรรมแบบนี้คือดูไปรู้สึกมีความสุขไปคุณผู้ชมค่ะก็คือเป็นการเปิดโอกาสให้น้องๆค่ะที่อาจจะไม่ค่อยมีโอกาสได้เดินทางเข้ามาชมสถานที่ต่างๆที่เขาได้ชมในวันนั้นก็คือวันเด็กนะคะถือว่าเป็น
อืม ครับ อืม
วันพิเศษจริงๆเป็นวันของเด็กจริงๆแล้วก็ปีต่อๆไปก็น่าจะสลับหมุนเวียนเปลี่ยนกันไปแต่ละโรงเรียนซึ่งน้องๆแต่ละโรงเรียนก็จะได้มีโอกาสเข้ามาสร้างความสนุกสนานได้รับความสนุกสนานเพลิดเพลินแบบนี้กันบ้างนะคะ
อยากจะให้จัดอืม ครับ ครับ ก็ขอขอบคุณนะครับ แทนน้องๆ หนูๆ เยาวชนซึ่งอย่างที่บอกแล้วว่าหลากหลายสถานที่ก็มีการจัดนะครับ
ค่ะ
งัดเอาสิ่งของที่ว่าตัวเองที่มีอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอซ์โดมหรืออะไรต่างๆ
ค่ะ
ให้เด็กๆเข้าชมฟรีนะครับ ก็ต้องขอขอบพระคุณแทนเด็กๆด้วยครับ
เห็นเด็กๆแล้วยิ้มมีความสุขเราก็มีความสุขด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
อืม ครับ